สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกุกกอกนะคะ แอดเบนรอไม่ไหว เอาไปขึ้นขึ้นเราขึ้น เต็มพอดีนะคะ ไปพร้อมแล้วขึ้นเลย น้องพลอยไปรอที่บ้านนะคะนี่ เอาเอาลืมแล้ว <laughs> พ้นเครื่องของคนอยู่เฮิน
น้ำแข็งจนมันพอละลายว่า
นี่ อ่าน
กระติ้งน้ำเลยอ่ะ
งานทาสงานทาสงานทาส
อืม นี่บ่าวนกวัยรุ่นทั้งหมดเลย โอ้เห่าจังเลย
ไม่ได้นั่งแบบนี้นานแล้วนะ
<laughs> นานแล้ว
มันแปะมันแปะ มันละลายเลื่อนเลื่อนมาแล้วกันมาเมื่อเช้านี่นะ มาแม่ ทาสจะทาส
โอ้
เบรกกันทันหัน
ไม่คิดว่าพ่นนั่นเนาะพ่นไปอยู่เด้ฮะน่ะ มาแล้วนะคะ ป้าการ ขยับมาเบนเอ้ย
มาเด้อใครจะไปงานทาสมามา
มามามาไป
มาเลยมาเลย
โอ้
ยี่สิบ
อ้าวน้องพลอยทำจมูกเขียวบอกมาลูกมา
ดูอุปกรณ์ค่อย
โอ้อุปกรณ์พร้อมซื้อไปจากบ้าน
น้ำแข็ง น้ำแข็งโค้ก
กล่องเก็บค่ารถยังเอากล่องมะขาวก๊อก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 เหมือนรถเมล์
เออ น้ำ เราไปเที่ยวไปถือไปเผื่อมานั่งรถแล้วก็กินเนี่ย
ใช่ต้องขอกินน้ำด้วยนะ
เนาะ
ขอกินน้ำด้วยนะ
ขอกินน้ำด้วยนะ
ไปค่ะ นะ
พากลับล้น
เต็มย้อนอะไรเฮ้ยเต็ม
มันเผา
ไม่เผาเหรอ
ปีนั้นน่ะเชื่อจำได้ไหมที่พ่อเปาเหมาไปน่ะตอนไปก็พอดีนั่งนะ
กดนะเลยนะเด็กเห็น
ระหว่างกลางหนึ่งแถว
เขาโบกอยู่
และทีนี้ขากลับมาโอ้โหไม่มีที่นั่งกันเลย
มีเสือมีศาสตร์ให้นั่งหรือเปล่า
เอาไม่ไม่เอาศาสตร์มาดิ
นั่งได้อยู่นี่เราก็นั่งม้ากลางไง
ไปแล้ว
มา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 เลยมาเลย เอาชี้ไป
นี่ทันได้ศาสตร์นะมาปูอยู่ห้าง
ตาม
ได้เอามาสิ
นั่งกลางเลยค่ะ สัมภาระเข้าในเลยค่ะ
ไปไป
เข้าข้างล่างหน่อย
วัยรุ่นไปลุกเด้อวัยรุ่นนะ
โอ้
<laughs>
ไว้ลูกกระติกน้ำแข็งไม่เอาเลย
จะเอาอะไรเปล่าเอาอะไรเพิ่มอีกไหมอ่ะ
ไม่มีเพิ่ม พอดีอยู่มั้ง เดี๋ยวขยับเอากันนะลูก
ได้ได้นี่ไงตรงนี้ก็ได้
เออเดี๋ยวพ่อนั่งข้างๆบ่าวนก
โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะก็เดี๋ยวเราเดินทางกันนะเดี๋ยวเจอกันอีกในคลิปต่อไปนะ เอฟ ซี ไปนะทาดทาดทาดจะทาด
ตอนไปนี่สนุกใช่ไหมแม่ค้ากลับนี่เงา
ก็ ก็เคยไปแล้วนะ
เงาว่าอะไรตังก็หมด
มันแดด
เร็วเร็ว
มันแดดร้อนนะ
ทั้ง
ตากฝน
ทั้ง
ตากฝนนั้นไม่เป็นไร
ทั้งตังหมดทั้งเมื่อยเงา
มันเหนื่อยมันเหนื่อยค่ะ
โอ้โห
มันขัดแข้งขัดขาค่ะ
ว่าว่าจะชวนอ่า
โอ้ยน่าจะเอาออกเนาะ
คุณนายแปลงผักไปเที่ยวงานธาตุอยู่
ว่าจะชวนอยู่แต่ว่าเพื่อนกลับก่อน
แต่ผู้บ่าวเพิ่นมาง้อเอาละมือจ้อย
โอ้ยว่าจะชวนเพื่อนไปกับรถนี้แหละ
แกว่าจะไปอยู่นะที่แรกอ่ะเออ
บ่เอ้ย
แกว่าเออไปงานธาตุบ่ไปบ่อันไปป้าไม่ไปบ่ขึ้นรถโดยสารไปได้
เดี๋ยวจะให้คุณนายสวนผักนั่งหน้าเลย <laughs>
โอ้
เห็นอยู่เมื่อคืนนี่เพื่อนเนาะมา
เห็นเออเพื่อนมา
กลับแล้วกลับโคกหนองนาละ
ไปไวมาไวเหมือนฟ้าแลบเลย
อ้าวก็เห็นน้องตองมาด้วยเหรอลูก
มาแล้วโตก็มา
กลับแล้วเหรอ
คิดถึงกกอกละมาแล้วก็กลับกลับ
โอ้
มาชอชั่วโมง
ย นึกว่าจะชวนไปพระธาตุพนมซะหน่อย
เออเขาบอกว่าโอ้เสียดายเขาบอกเสียดายไม่ได้ไปไหว้ธาตุพนมกับพี่พลอย
เออ
เออเขาก็อยากไป แต่ก็เห็นว่าลุงจะพาไปตอนสิบห้าค่ำหรือเปล่า
โอ
เออพวกลุ้งบอกว่าเอ้าไอ้พลอยไม่ได้เตรียมกระเป๋าเหรอมาสั่นพลอยกันว่าเอาเตรียมไปทำไมลุงเอ้าก็กลับไปแล้วกับลุงแล้วก็ไปเที่ยววันธาตุแล้ววะ
เออ เดี๋ยวเพื่อนจะพาไปอยู่
เออ
สิบห้าค่ำไปไหว้พระธาตุพนม
ใช่สิบห้าค่ำเพื่อนจะพาไปไหว้แหละจะพาย่าชีหรือคนในโคกหนองนาแหละไป
เออ
ก็พอดี เขาก็คิดถึงเขาอยากจะมานาเดียก็มามาวันก่อนวันนี้ก็กลับเออได้นอนคืนนึงก็เอา
บ้านไทยบ้านด้วยเนาะมา
แมนเมื่อคืนก็ไปที่บ้านแล้วก็อ่า จ่าเอ็ม ระยะชี้สับ
เออ
แล้วก็ต่อ นะ ก็เมื่อคืนก็ไปไวมาไวเลยต้องเอ้ยน่าจะนอนสักคืน
เออ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวมากินข้าวปะกระเพาะละมือมันน่ะ
เออ ใช่ มากินข้าวกกอก
มาก็พอดีมาเมื่อหายายกองแล้วก็มาแล้วมากินข้าวแล้วก็นั่งคุยเดี๋ยวสักพักก็สักพักรถยังมาโอน แล้วก็เพิ่นก็มาพอดี
พ่อพีไม่ไปเนาะพ่อพี อีพ่อดีแล้วไม่ได้ขับรถพาน้องพลอยไปนี่ ไปแบบนี้ก็สนุกนี่เพื่อนๆเยอะเอ้ยคุณ
ใช่ เพื่อน
หนุ่มๆสาวๆเยอะเลย
สาวๆห โอ้บานนกสวัสดีค่ะ
บ่าวนกตื่นตั้งแต่เช้านู่นไหน
ว่า
เออ
โอ้
ค่อยเข้ามาแล้วแต่งตัวแล้วล่ะ
นึกว่าเขามาแล้วหมุนแต่ตีห้าบอก
โอ้ยเราได้ชวนเจ้ยไปไหม
เฮ้ยโทรหน่อย
ไม่ทันแล้ว
เราก็ไม่ได้ชวนแกเลยเนาะ
โอ้ โอ้ ว่ะมาถึงกกตูมแล้วลืม
จอดเอาเลย
จะชวนเจ้ยก็ไม่ทันแล้วไม่ได้แต่งตัว
โทรเลยเผื่อบางทีแกปุ๊บปั๊บใส่
โดดขึ้นรถเลยบอก
อ่า
ไปไปหาเก็บดอกคนแพงแล้ว
ไม่ทันแล้วสิแต่ไม่เป็นไร
อ๋อ
เออเราก็โทรชวนแก นะคะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเราก็ไปกัน นะคะอย่างสนุกสนานเนาะไปไหว้พระธาตุนะคะปีละครั้งนะคะเนาะก็ เราบ้านบ้านเราเคยไปเนาะนะคะเราก็ เที่ยวให้สนุกนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปเที่ยวธาตุพนมด้วยกันกับเรานะคะ เราก็เป็นรถ
ใส่หมวกค่ะเวลาเราไปแล้วมันแดดร้อนเนาะน้องพลอยเตรียมไหมลูก
แล้วบรรยากาศวันนี้ยังไงเลย
แต่ครึ้มดีเนาะวันนี้เนาะ น่าจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะคะเวลาเราเดินเนาะคนก็น่าจะเยอะอยู่ เดี๋ยวก็ต้องขอบคุณนะคะคุณคิมมี่นะคะจาก ยู เอส เอ นะคะที่เหมารถ ให้เราไปไหว้พระธาตุในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะ ทุกคนก็ดีใจค่ะนะคะที่ได้ไปไหว้พระธาตุนะคะ
อีกพ่อทำไมไม่ไป
พ่อนิ่มป้าแยง โอ้พ่อไม่ไปเดี๋ยวพ่อไปวันที่ยี่สิบสี่ เดี๋ยวเขาก็เหมารถคันนี้แหละ
เหรอมาอีกเหรอ
ใช่
โอ้
ผู้ใหญ่บ้านจะเหมาอยู่ไปพระธาตุ
วันไหนไปไหน อ๋อ
อืม เราไปรอบนี้เราก็พอแล้วแล้วก็
เดี๋ยวก็พอแล้ว
ปีละรอบเนาะน้องอิงเนาะเออ
แล้วไปเห็นของ ไปแล้ว ไม่กันเตรียมตัวไปเต็มที่เลย ใช่
อืมคุณป้าว่าเตรียมตัวไปเต็มที่เลยมาจากกรุงเทพแล้วนี่ มาถึงวันไหนกรุงเทพนะคุณป้า
คืนนี้
เช้านี้นะ
โอ้โห
ถึงเช้านี้เดินต่อ
ตอนเช้านี้
ต่อเลย
เลย
นะหกโมงนี่
ต่อเลย
โอ้โห
มาถึงเช้าต่อเลยโอ้โหสุดยอดนะคะนี่
โอกาสเหมาะมากเนอะ
เหมาะมากเลย
อ้าว
ถ้าไม่เรียกค่อยเขาก็ไม่รู้ว่าไม่มา
ป้าปานบอก เจ๊แกไม่ได้ไปใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ได้ไป
ไม่ไปเจ้ยนะ
โตแล้ว
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
โอ้